ต้องการบ้านเชียงใหม่ แจ้งไว้ที่ QDHouse Property แล้วจะมีบ้านดีๆ ให้คุณเลือกค่ะ หากคุณกำลังมองหาบ้าน เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพื่อครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น เพื่อชีวิตหลังเกษียณ หรือเพื่อการลงทุน อีกหนึ่งโครงการที่คุณต้องไปก่อนตัดสินใจซื้อบ้านเชียงใหม่ เรามีหลากหลายทำเล ไม่ว่าจะเป็นสันทราย สารภี ท่ารั้ว สันกำแพง รับประกันหลังการขาย หนึ่ง ปี รับประกันโครงสร้าง ห้า ปีเต็ม แบบบ้านเรามีให้เลือกมากกว่า สี่สิบ แบบ ไม่ว่าจะเป็นมูจิ minimal Japanese แบบ contemporary แบบซีดา และซีดาพลัส แบบบ้านหลังใหญ่ แคลล่า แบบจาเรต และแบบบ้านจาเรตพลัส สไตล์ modern modern cozy บ้านสไตล์กึ่งนอร์ดิก พีโอนี่ หรือครอบครัวขนาดเล็กจำนวนผู้อยู่อาศัยไม่มาก แบบบ้านที่ตอบโจทย์คุณ ทิวลิป แบบ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับแนนน้องหน้าแป้นอีกแล้วเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแนนอยู่ที่โครงการเซนเนเจอร์ สิบแปด นะคะท่ารั้วสันปูเลยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และวันนี้นะคะแนนจะมาอัปเดตหน้างานนะก็คือผ่านไปแล้ว สาม สัปดาห์แล้วนะเพื่อนก็คือเราอ่ะก็จะมาอัปเดตความคืบหน้ากันค่ะ ว่าหน้างานตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ล่าสุดก็คือคึกคักนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้ช่างเราเข้าแบบ หน้างานเต็มมากเลยนะคะ พี่เขากำลังตัดเหล็กอยู่เนาะอ่ะมาดูหลังแรกกันนะคะ หลังแรกวันนี้นะคะ พี่ช่างเริ่มตีตะแกรงกันร้าวแล้วนะคะ นี่ไปดูใกล้ๆกันนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้ใส่หมวก safety มานะคะ ก็เลยไม่สามารถที่จะพาเข้าบ้านที่ยังไม่ได้ใส่ฝ้าได้เนาะ <laughs> ค่ะ ก็ หลังนี้นะคะ งานก่อเสร็จแล้วกำลังเตรียมที่จะฉาบนะคะ แต่ก่อนที่จะฉาบเนี่ยเราก็จะตีตะแกรงกันร้าวก่อนเนาะตรงในช่วงอ่าเขาเรียกว่าช่วงรอยต่อนะคะ เพื่อที่ไม่ให้เกิดการร้าวในอนาคตได้นะคะ บ้านหลังที่สองนะคะ หลังที่สองตอนนี้เราตีตะแกรงกันแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเห็นว่าเขาเริ่มพรมน้ำนะคะ เริ่มพรมน้ำแล้วก็เตรียมที่จะขึ้นงานฉาบนะ และหลังที่แนนจะพาเพื่อนเข้าไปดูแบบบ้านด้านในได้นะคะ ก็คือหลังที่สี่ที่ห้าแล้วก็ที่หกนะคะ หลังนี้ฉาบเสร็จแล้ว อุ้ยเดี๋ยวนะ ขอดูก่อน <laughs> หลังที่สี่ หลังที่สี่ยังเข้าไม่ได้นะคะเพื่อน เพราะว่าตรงเพดานยังไม่ได้ใส่เนาะ เพราะว่าแนนไม่ได้เอา safety มาก็ค่อนข้างอันตรายเหมือนกัน แต่แนนจะอธิบายแบบบ้านคร่าวๆนะ ก็คือหลังนี้จะเป็นแบบเอสเทอร์แต่ว่าไม่ได้เป็นเอสเทอร์จ๋านะ เพราะว่าเรามีการปรับภายในนิดหน่อยนะคะ ดังนั้นเนี่ยตัวเอสเทอร์หลังเนี้ยจะมีความ privacy มากขึ้นนะคะ ยังไงเนาะ ก็เพื่อนจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะมีช่องเขาเรียกว่าช่องดักฝุ่น <laughs> นะ คือมันจะมีความ match ของญี่ปุ่นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาเราเดินเข้าบ้านนะคะ ก็จะมีตรงเนี้ยเป็นมุมเล็กๆนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปโซนด้านในของ living room ตรงนี้จะเป็นโซนเก็บรองเท้านะคะทุกคน ก็จะเป็นห้องเล็กๆ เอาไว้เก็บรองเท้าเก็บร่ม เก็บอะไรเล็กๆน้อยๆได้นะคะ ถือว่าแบบค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะ คือมันเป็นช่องดักฝุ่นจริงๆคุณ เพราะว่า เวลาเราถอดรองเท้าไว้ข้างนอกอ่ะ มันก็จะมีฝุ่นอะไรเกาะใช่ไหมคะ หลังนี้ก็คือค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะ แล้วก็ อันนี้ก็ยังคงเป็นกระจกเข้ามุมเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของตัว living room นะคะ เนาะ แล้วมาดูในส่วนของ หลังที่ห้านะคะ หลังนี้มีลูกค้าแล้วนะคะ แนนจะอัปเดตให้ลูกค้าเนาะดูว่าตอนนี้บานถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะ นี่เลย ตอนนี้ทาสีรอบสองเรียบร้อยแล้วนะ ก็ งานงานด้านนอกนะคะ ถือว่า ใกล้ที่จะสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็มีการแต่งตัวผนังบางใบอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่างานภายในนะคะกำลังจะลงสีรอบสองนะคะ ก็ถือว่าการก่อสร้างหลังนี้ค่อนข้างที่จะเร็วเหมือนกันนะคะ อันนี้เข้ามาดูได้นะ แต่ว่าตัวภายในอ่ะนั่นต้องบอกก่อนว่าแบบบ้านหลังนี้ก็คือ Cedar Plus นะคะ ฟังก์ชันภายในดังนั้นเนี่ยก็จะเหมือนคลิปรีวิวที่นันเคยรีวิวไปเลยนะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะทำตัวบันไดทางขึ้นนะคะ แล้วก็จะเทในส่วนของตัวพื้นลงจอดรถให้ แล้วก็ตรงพื้นหน้าบ้าน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โซนหน้าบ้านของลูกค้านะคะ เป็นสนามหญ้าสวยๆ กว้างมากๆคุณหลังนี้นะ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของโรงจอดรถ แล้วเดี๋ยวเขาจะเทมาจนถึงตรงหน้าประตูบ้านเลยค่ะ มาดูบริเวณรอบๆบ้านกันไหมคะ จะเห็นว่าหลังนี้นะ area คือแบบพื้นที่อ่ะเหลือเยอะมากเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ อันนี้ถือว่าแบบเป็นการรายงานการก่อสร้างให้ลูกค้าทราบเลยเนาะว่าบ้านของเขาใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์ช่างหน้างานซะหน่อยนะ ตอนนี้พี่ช่างเราเริ่มทำรั้วละ วันนี้เข้ามาทำงานเกี่ยวกับส่วนไหนคะพี่
ทำรู้ครับ
ทำรั้วนะคะ ก็คือฉาบ
ครับจับเสียมก่อนครับ
อ๋อ จับเสียมก่อนนะคะ แล้วก็
จับเสียมให้ไล่เหลี่ยมไล่มุม
อ่า จับเสียมให้ได้เหลี่ยมได้มุมก่อนนะ ก็ถือว่างาน detail เหมือนกันเนาะ เป็นงานรายละเอียดนะคะ วันนี้พี่ช่างเขามาจับเสียมนะ จับเสียมเพื่อให้งานอ่ะมันมีความเนี้ยบนะ เพราะว่า detail เล็กๆน้อยๆต้องถือว่าเราค่อนข้างที่จะใส่ใจกับงานรั้วนะคะ อันนี้คือขนาดรั้วนะคุณ เอาจริง พี่เขาก็จะเริ่มจับเสียมเนาะ แล้วก็ทำรั้วให้มันเป็นรูปเป็นทรงที่สวยงามนะคะ ให้มันเรียบนะคะคุณเนาะ อันนี้เข้าได้ปะเนี่ย เข้าได้ใช่ไหม <laughs> เข้าได้ใช่ไหม เราไปเข้าด้านหน้ากันนะคะ ไหนๆก็มาแล้วหลังนี้นันจะถือว่านันอัปเดตให้ลูกค้านะ โอเค หลังนี้นะคะ ใส่ฝ้าขึ้นฝ้าเพดานเรียบร้อยแล้ว อุ้ย ปีนเลย ไหวไหมคะพี่ <laughs> โอเค อ่ะ ตอนนี้นะคะกระเบื้องภายในนะคะ ก็ทำการปูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ค้างทาสีรอบสองอย่างที่บอกเนาะ แล้วก็จะมีการใส่ตัวจุดไฟแล้วก็กรีดช่องใส่ในส่วนของตัวหลอดไฟนะคะ เนาะ แล้วก็ตอนนี้ วงกบเริ่มใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่นี่ก็จะใช้เป็นวงกบแบบ subframe นะคะคุณ subframe ดียังไงนะคะ ต้องบอกก่อนว่ากันปลวกกันเชื้อราสีไม่ลอกไม่ล่อนนะคะ ถือว่าเป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งนะที่ตอบโจทย์กับบ้านสมัยใหม่ตอนนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็จะมีเคาน์เตอร์ตัว L ให้แบบนี้เลยนะคะ ตรงช่องที่นันเดินเข้ามาไม่ได้เป็นช่องโล่งๆนะคุณ ตรงนี้เป็นประตูบานสไลด์นะคะ ก็จะเป็นใส่วงกบอลูนะคุณ แล้วก็เป็นประตูบานสไลด์บานใหญ่นะคะ เหมือนคลิปที่แนนเคยรีวิวเลย มาดูในส่วนของห้องนอน Master Bedroom ของลูกค้ากันค่ะ ห้องนอน Master Bedroom นะคะ อยู่โซนด้านหน้าเนาะในแบบ Cedar Plus นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกเข้ามุมเนาะเราก็จะใส่กระจกเข้ามุมตรงนี้ที่เป็น signature ของโครงการเรานะคะ เพื่อที่จะให้ช่องแสงตรงนี้ กว้างและสว่าง แล้วก็มัน match เข้ากับตัวบ้านด้วยนะ มันสวยมากนะคะ มาดูกันด้านใน ด้านในห้องน้ำเดี๋ยวนะนี่กระเบื้องแห้งยัง <laughs> อันนี้แห้งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเริ่มติดสุขภัณฑ์อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้าเลือกกระเบื้องน่ารักมากนะคะ สวยมากๆเลย นี่ อันนี้คือปูเรียบร้อยแล้วนะนั้นถือโอกาสอัปเดตให้เลยนะคะ ก็จะมี rain shower อะไรเรียบร้อยเลยนะ ตอนนี้กระจกนะคะ กระจกตรงเนี้ย กำลังรอบานกระจกมาติดตั้งให้นะ ก็จะเป็นกระจกบานใหญ่ค่ะ อดใจรออีกนิดนึงนะ เดี๋ยวบ้านก็เสร็จแล้วนะคะอู้ตรงนี้เขาก็ทำเป็นคุมโทนค่ะ ในส่วนของกระเบื้องห้องเมื่อกี้จะเห็นว่าตรง rain shower เนี่ยผนังเขาจะเป็นสีขาวเนาะ ส่วนห้องนี้เป็นสีดำค่ะ ถือว่าเป็นการ match กันพอสมควรเนาะสำหรับห้องน้ำรับแขกนะคะ ค่อนข้างที่จะคุมโทนค่ะ สวยมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ในส่วนของห้องที่สองนะคะของบ้านค่ะ แล้วก็ห้องที่สามอยู่ฝั่งนี้นะจ๊ะ นี่เลยห้องนอนห้องที่สามก็จะอยู่ติดกับโรงจอดรถนะคะ สามารถใช้เป็นห้องทำงานหรือว่าห้องนอนก็ได้ค่ะ ได้เช่นกันนะ ติดกับโรงจอดรถ ถือว่าเป็น เป็นห้องอีกห้องหนึ่งนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดีเนาะโอเค แล้วแนนจะพามาดูบ้านที่ใกล้จะเสร็จและกำลังว่างอยู่สำหรับใครนะคะที่อาศัยอยู่โซนท่ารั้วหรือว่าต้องการทำเลที่แบบใกล้ที่ทำงานนะคะแนนแนะนำนะ ถ้าใกล้ๆแบบว่าเดินทางสะดวกหน่อยติดกับถนนหลักแนนแนะนำทำเลนี้เพราะว่ามันไม่ได้ไกลจากถนนหลักมากนะคะทำเลท่ารั้วของเรานะคะ จากตรงนี้ไปถนนหลักซูเปอร์ไฮเวย์แค่สี่กิโลเมตรเองคุณ ไม่ได้ไกลเลยนะคะ แล้วก็โครงการนี้เป็นโครงการใหญ่นะคะ มีทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ กว่ายูนิตเลยนะ หลังใหญ่ทั้งนั้น แล้วก็นี่เลย หลังนี้สำหรับใครที่อยากจะได้บ้านมูจิมูใจอะไรก็ดี ในโซนทำเลนี้ เรามีบ้านหลังนี้ไว้ให้คุณมาจับจองได้นะคะ หลังนี้ยังว่างนะ แล้วต้องบอกว่าเป็นแปลงมุมค่อนข้างที่จะ private เลย เดี๋ยวนั้นจะพามาดูคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ช่างนิดนึงนะว่า ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ พี่คะ ตอนนี้วันนี้พี่มาทำเข้าเข้ามาทำเกี่ยวกับอะไรคะ
เก็บรายละเอียดครับ
เก็บรายละเอียดส่วนไหนเอ่ย
บานพวกนี้ครับ
อ่า
ยิงซิลิโคนเก็บรอบๆพวกนั้น
อ๋อ พี่เขามาเก็บงานรายละเอียดนะคะ ก็จะเป็นเก็บงานรายละเอียดของตัววงกบนะคะ เก็บสีเก็บซิลิโคนให้มันเนี้ยบคุณคือมันจะมีช่องว่างไม่ได้เลยนะ ไม่งั้นเนี่ย งานของเรามันจะไม่ success นะคะ แล้วบ้านเราก็จะไม่สวย แล้วในส่วนของ space คุณมูจิหลังนี้ต้องบอกว่า ตรงนี้ขุดสระว่ายน้ำได้อีกแล้วนะคะ กว้างมากๆสำหรับทำเลนี้ทำเลใกล้เมือง แล้วก็พื้นที่เยอะราคาไม่แรงมากนะแนะนำเลยค่ะ ท่ารั้วนะคะ โครงการเซนเนเจอร์สิบแปด คุณดู space ด้านข้างตรงนี้ ขุดสระได้นะคะ หรือใครที่ไม่ชอบขุดสระนะ คุณสามารถที่จะแต่งเป็นสวนหย่อม หรือว่าต่อเติมเป็น เขาเรียกว่าโซนรับแขกอีกโซนหนึ่งยังได้เลยนะคะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้กว้างมากๆคุณ แล้วแนนชอบ area ตรงนี้นะ เพราะว่าถ้าแต่งสวนขึ้นมาคือมันสวยมากๆนะคะ แล้ว เฮ้ยว้าวอีกแล้วอ่ะ คือนอกจากจะเหลือพื้นที่ตรงนี้แล้วใช่ปะตรงหลังบ้านคุณ หลังบ้านตรงนี้ เรียกได้ว่าหลังนี้นะคะ พื้นที่เยอะมากๆเลยนะคะ มีมุมตรงนี้อีกนะคะ คือแบบเฮ้ยว้าวว้าวจริงๆ เพราะว่าตอนนั้นงานมันยังไม่เสร็จเนาะเราก็เดินไม่กล้าเข้ามาไง แต่ว่าวันนี้อ่ะงานเกือบจะเสร็จแล้วนะคะ จะเห็นว่าเรามี space และ area ตรงนี้ เป็นที่ว่างอีกที่อีกจุดหนึ่งที่คุณสามารถที่จะใช้ปลูกผักสวนครัวหรือว่าปลูกต้นไม้ไม้ตกแต่งไม้ประดับอะไรข้างหลังบ้านก็ยังได้อ่ะ คือสุดยอดเลยคุณนะอ่ะ แล้ว สำหรับใครที่สนใจนะคะแนนต้องบอกก่อนว่าโครงการเซนเนเจอร์สิบแปดเนี่ยห่างจากถนนเมนหลักแค่สี่กิโลเมตรเท่านั้นคุณก็เข้าสู่ซุปเปอร์ไฮเวย์เลยนะคะแล้วก็ใกล้ตลาดด้วยนะคะก็คือตลาดท่ารั้วแล้วก็จะมีอะไรขายทุกอย่างเลยนะก็คือถือว่าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะแล้วก็ตรงนี้ของเราอยู่ภายในชุมชนก็ปลอดภัยอย่างแน่นอนหากใครที่สนใจนะคะเข้ามารับชมโครงการแล้วก็อยากมาดูแบบบ้านจริงกับแนนนะคะให้ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ สอง หก สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ค่ะแนนยินดีให้บริการนะคะต้องการบ้านเชียงใหม่ให้ดูช่องนี้และจะมีบ้านดีๆให้คุณเลือกค่ะ บ๊ายบาย